สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงทุกท่านนะครับใครจะว่าอย่างไรก็ช่างนะครับแต่ส่วนตัวนะครับแล้วก็คนที่รักชาติรักแผ่นดินเนี่ยนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านองคมนตรีใหม่หรือลุงตู่นะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็เพราะความสุขุมรอบคอบใจเย็นของลุงตู่นี่แหละครับเพื่อนๆเราถึงได้อดีตนักโทษที่หนีคดีเนี่ยกลับมาติดคุกติดตารางนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงหรือการวางแผนที่มีกลุ่มคนหรือสื่อพยายามอ้างว่าเป็นการดิวลับอย่างนั้นอย่างนี้และก็มีคนโยงไปโยงมาแล้วก็กล่าวโทษตำหนินะครับโจมตีท่านองคมนตรีนะครับก่อนหน้านี้เราก็เห็นนะครับมีตั้งหลายสื่อครับเพื่อนๆและตอนนี้เป็นยังไงล่ะครับเพื่อนๆผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับมีใครบางคนติดคุกติดตารางไปแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับเพื่อนแค่นี้นะครับเพื่อนคนรักชาติก็พอใจแล้วเพราะอะไรล่ะครับเอาถ้าหากมันไม่ติดคุกไม่ติดตารางมันก็ไปพูดเมืองนอกเมืองนานะครับว่ามันถูกกลั่นแกล้งถูกทำรัฐประหารอย่างนั้นอย่างนี้ในหนังสือขอยื่นถวายพระราชทานอภัยโทษนี่นะครับเพื่อนๆและได้รับพระราชทานอภัยโทษก็ระบุชัดเจนนะครับว่าสำนึกในความผิดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ยงามไส้ต่อให้ลูกน้องในคอกหมานะครับเพื่อนๆจะออกมาชื่นชมเจ้านายว่าเป็นยังไงก็ช่างแต่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้สนใจแล้วนะครับเพราะหลักฐานเนี่ยเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับว่าพี่เอ็นเปื่อยเนี่ยโกหกตั้งกระหนุ่มจนแก่ครับเพื่อนๆ <laughs> ขนาดขอพระราชทานอภัยโทษแท้ๆนะครับยังมีคำหลอกลวงโกหกว่ารับโทษไปแล้วตั้งหลายวัน <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้นี่มันเข้าข่ายหลอกลวงเบื้องสูงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้ยังไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนนู่นมันหลอกเข้าไปยันชั้นสอบสวนหลอกยันศาลนู่นแหละครับเพื่อนๆแหมมันหลอกกันเป็นกระบวนการนะครับแต่บังเอิญศาลท่านนะครับเพื่อนๆดูจากข้อมูลและหลักฐานเนี่ยนะครับแหมมันเป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนๆไอคนที่นอนป่วยติดเตียงกลับลุกไปอาบน้ำได้เป็นบางครั้งบางคราว <laughs> โอ้โหตายแล้วนะครับเพื่อนมันขัดแย้งไปหมดและไอคนที่บอกว่าไปเฝ้าเนี่ยสรุปมึงไปเฝ้าใครวะเพื่อนๆและที่ย้อนแย้งกว่านั้นคืออะไรครับเพื่อนๆหลังจากได้รับการพักโทษมันเดินสายตั้งกันเหนือจดใต้อาละวาดฟาดงวงฟาดงาด่าทอเขาไปเรื่อย <laughs> โอ้ตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้ทำอะไรโดยไม่ได้เห็นแก่หน้าแก่ตานะครับของศาลนะครับหรือนะครับของประชาชนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่ยังไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวสุดท้ายเป็นยังไงเพื่อนๆคำพิพากษาออกมานะครับก็ต้องเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปนะครับเพื่อนๆส่วนไอ้ก่อนหน้านี้ถือว่ามึงละเมอไปกันแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้โหบันเทิงกันละมึงคราวนี้ ต้องขอบคุณนะครับและธรรมนูญฉบับปราบโกงครับเพื่อนๆถ้าไม่เช่นนั้นไอ้คนเหล่านี้มันอาจจะหลุดลอดคดีไปแล้วเพราะอะไรล่ะครับเอ้าไอ้พวกรัฐธรรมนูญฉบับเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆแม้พอมีปัญหาเรื่องคดีหนีกันไป20 ปีก็หลุดพ้นแล้วครับเพื่อนๆบางคดีนี่ไม่พอ10 ปีนะครับเพื่อนๆก็หมดอายุความไปแล้วเห็นไหมล่ะครับเพื่อนว่าลุงตู่นี่ทำงานรอบคอบนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเป็นนักการเมืองที่ไม่คิดโกงบ้านกินเมืองมีความซื่อสัตย์สุจริตใจคุณจะเกรงกลัวอะไรครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ลุงตู่เนี่ยเขาก็บริหารงานภายใต้และธรรมนูญฉบับปราบโกงมาให้ดูกันแบบเต็มๆนะครับเพื่อนๆแล้วนะครับอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ไม่เห็นจะมีปัญหาทั้งลุงตู่แล้วก็คณะรัฐมนตรีของท่านเนี่ยนะครับก็ทำงานผ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับกันผ่านฉลุยแถมได้รับคำชื่นชมจากภาคประชาชนด้วยนะครับว่านโยบายมากมายนะครับหลายโครงการเนี่ยนะครับทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดีแต่ส่วนตัวคืองงนะครับไอ้พรรคส้มมันฝันผวาอะไรวะ <laughs> นี่ถ้าหากไม่แก้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงมันคงไม่กล้าเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับมันถึงตั้งเงื่อนไขสูงลิบลิ่วต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อนตายเลยบันเทิงกันละมึงข่าวนี้นะ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียทำให้เราสามารถสันนิษฐานได้หรือไม่ว่าไอ้คณะส้มนี่อาจจะคิดมาทำร้ายชาติทำร้ายแผ่นดินเพราะอะไรล่ะครับเอาก็จากพฤติกรรมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนต่างดงต่างด้าวโรฮิงญาหรือแม้กระทั่งล่าสุดก็อยากให้เปิดด่านนะครับกรณีที่เรามีปัญหากับเขมรนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้อ้างแต่เรื่องสิทธิมนุษยชนจนลืมไปหรือเปล่าว่าคนไทยเป็นผู้ลงคะแนนเลือกพวกท่านมานะครับทำไมคุณไม่พูดเรื่องสิทธิมนุษยชนของคนไทยบ้างล่ะครับเพื่อนๆว่าทหารแนวหน้าไม่มีความจำเป็นต้องตุยนะครับหากไม่เกิดปัญหาตามแนวตะเข็บชายแดนหรือแม่ลูกคู่หนึ่งที่เขาเนี่ยแหมต้องมาตุยก็เพราะไอเหตุการณ์ที่อ้างว่ายิงโดยไม่มีพิกัดมันเป็นไปไม่ได้ครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธสงครามอะไรก็ช่างมันล็อกเป้าได้หมดแล้วครับมันจะมายิงกะเลกะลาดยิงโดยไม่มีการหวังผลเป็นไปไม่ได้ครับเพื่อนๆอาวุธสงครามทุกชนิดเนี่ยเขาสามารถล็อกเป้าหรือเล็งพิกัดได้ครับเพื่อนๆแต่จะเล็งไปทางไหนเท่านั้นเองเป็นไปได้หรือไม่ว่าจงใจเจตนาเล็งเป้ามาที่พลเรือนให้เกิดการสูญเสียเพื่อให้คนไทยหวาดกลัวแต่บอกก่อนนะครับว่าคนไทยไม่เหมือนชาวเขมรเสียมสยามหรือชาวไทยเนี่ยไม่รักตัวกลัวตุยนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนนักการเมืองนะครับเพื่อนๆที่อ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือหวังผลอะไรหรือเปล่าหรือหวังเงินหวังทองเศษเงินเศษทองจากบ่อนคาสิโนหรือไม่ครับถึงอยากให้มีการเปิดด่านทั้งที่ยังไม่ได้เจรจาเรื่องปัญหาพื้นที่ที่อ้างว่าทับซ้อน ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรทับซ้อนเพราะเส้นแบ่งเขตเนี่ยมันแบ่งกันตั้งแต่สมัยสยามกับฝรั่งเศสมานานแล้วครับเพื่อนๆมันก็มีแต่นักการเมืองนี่แหละครับเพื่อนๆที่ต้องการให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้าประเทศเพราะอะไรล่ะครับเอ้าใครกล้ารับประกันครับว่า MOU ที่มีการต่อวีซ่าพาสปอร์ตเรื่องแรงงานเนี่ยนะครับเพื่อนๆหรือกรณีปล่อยต่างด้าวเข้ามาเรียนในประเทศไทยเนี่ยมันจะไม่มีกรณีทุจริตคอร์รัปชันเราก็เห็นกันอยู่ครับเพื่อนๆว่ามันทุจริตคอร์รัปชันผ่านกลุ่มกระบวนการอย่างแรงงานต่างด้าวเนี่ยกันทั้งประเทศนะครับเพื่อนๆเพราะเปิดด่านใครได้ประโยชน์อีกครับเพื่อนๆบ่อนคาสิโนไงครับเพื่อนๆใครกล้ารับประกันครับว่านักการเมืองไม่มีเอี่ยวนะครับบ่อนคาสิโนตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับมันถึงเป็นห่วงเป็นใยแต่เขมรโดยไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนคนไทยที่กำลังรู้สึกเดือดดาลเกลียดชังชาวเขมรชาวกัมพูชาหนักขึ้นทุกวันทุกวันนะครับเพราะคนไทยเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องความกตัญญูกตเวทีนะครับเพื่อนๆและยิ่งมาเจอเขมรมาเนรคุณแบบนี้โอ้โหคนไทยยิ่งเดือดดาลส่วนตัวก็เฝ้าแต่ภาวนานะครับว่าอย่าให้ประเทศของเราเนี่ยเป็นเหมือนประเทศนะครับในเอเชียที่มีปัญหานะครับ 3-4 ประเทศกรณีที่ประชาชนลุกฮือเผาบ้านนักการเมืองนะครับแล้วก็ปล้นสมบัตินักการเมืองนะครับเพราะเดือดดาลโกรธแค้นจริงๆแล้วนักการเมืองเนี่ยมันต้องกราบขอบพระคุณและธรรมนูญฉบับปราบโกงนะครับเพราะเราจะไม่มีคนโกงบ้านกินเมืองประชาชนก็จะไม่เดือดดาลนะครับแต่นี่อะไรกันครับกลับจะแก้ไขและธรรมนูญเหมือนจงใจเจตนานะครับจะเปิดช่องให้มีการฉ้อการโกงนะครับ <laughs> แล้วนี่ถ้าเกิดประชาชนมันเดือดดาลแผ่นดินลุกเป็นไฟนี่กูช่วยมึงไม่ได้แล้วนะครับไอ้บรรดานักการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีอะไรก็ช่างมันเถอะ <laughs> งามไส้ประสาทเยอะเสียจริงๆแล้วเนี่ยทั้งไอ้ส้มทั้งไอ้แดงเนี่ยมันต้องขอบพระคุณท่านองคมนตรีเป็นอย่างมากนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาก็แล้วธรรมนูญฉบับปราบโกงเนี่ยช่วยชีวิตพวกมันอยู่นะครับเพื่อนๆไม่เช่นนั้นในอนาคตใครกล้ารับประกันครับเส้นทางทางการเมืองพวกนี้อาจไม่สวยหรูเหมือนกรณีนะครับที่กำลังเป็นข่าวเป็นไวรัลทุกวันนี้ว่ามีประชาชนบางประเทศกำลังเดือดดาลนะครับเพื่อนๆถึงขั้นแห่กันออกมาเผาบ้านของรัฐมนตรีหรือนักการเมืองครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆว่ารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนี่มีคุณูปการขนาดไหนนะครับต้องขอบคุณลุงตู่นะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
<laughs> ปะโทประยุทธ์